ภาวะความดันเลือดที่ปอดสูงในทารกแรกเกิด
Persistent pulmonary hypertension of the newborn, PPHN.
ความหมายภาวะความดันเลือดที่ปอดสูงในทารกแรกเกิด หรือ PPHN เป็นภาวะที่ทารกแรกเกิดมีความดันและความต้านทานของหลอดเลือดแดงที่ปอดสูง โดยไม่ลดลงตามปกติหลังจากคลอดออกมา ลักษณะสำคัญมีการไหลเวียนเลือดจากหัวใจห้องขวา ไปหัวใจห้องซ้าย ทำให้ทารกมีภาวะขาดออกซิเจน เกิดความผิดปกติของระบบหัวใจ และการไหลเวียนโลหิต อัตราการเกิดประมาณ 1 ใน 1,000 ของทารกแรกเกิด อัตราการเสียชีวิตสูง 10-60% ปัจจัยเสี่ยงของมารดา มารดาที่ตั้งครรภ์เกินกำหนด มารดาที่มีภาวะความดันโลหิตสูง มารดาที่ครรภ์เป็นพิษ มารดาที่มีน้ำคร่ำน้อย ปัจจัยเสี่ยงของทารก ทารกที่มีภาวะพร่องออกซิเจนระหว่างคลอด ทารกที่มีภาวะสูดสำลักขี้เทา ทารกที่มีลมรั่วในเยื่อหุ้มช่องปอด ทารกที่มีภาวะไส้เลื่อนกระบังลม ทารกที่มีภาวะปอดอักเสบ ทารกที่มีภาวะติดเชื้อจากแบคทีเรียและไวรัส ทารกที่มีโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด การวินิจฉัย การตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง การวัดค่าความต่างของระดับออกซิเจนระหว่างตัวบนและตัวล่างมากกว่าเท่ากับ 5% อาการและอาการแสดงภาวะความดันเลือดที่ปอดสูง ภาวะเขียวรุนแรงเมื่อมีออกซิเจนในเลือดต่ำ อาจพบเสี่ยงหัวใจผิดปกติจากการตรวจร่างกาย อาจพบร่วมกับการติดเชื้อ ภาวะตัวเย็น ความดันโลหิตต่ำ ภาวะเลือดข้น น้ำตาลในเลือดต่ำ ค่าความต่างของระดับความอิ่มตัวของออกซิเจน ระหว่างตัวบนและตัวล่าง มากกว่าเท่ากับ 5% บ่งบอกถึงเลือดไหลเวียนไปปอดลดลง มีการไหลเวียนจากหัวใจห้องขวาไปห้องซ้าย ทำให้ทารกมีภาวะขาดออกซิเจนรุนแรง การรักษาและการพยาบาลภาวะความดันเลือดที่ปอดสูง เครื่องปอด และหัวใจเทียม การสูดดมก๊าซไนตริกออกไซด์ ยาที่มีฤทธิ์ลดความดันเลือดที่ปอดโดยตรง ยาที่มีฤทธิ์เพิ่มความดันโลหิต การใช้เครื่องช่วยหายใจ การรักษาทั่วไป เช่น ควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย ให้สารน้ำและสารอาหารทางหลอดเลือด